Good evening.
Hello, good evening สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเสียง Sillent E ไม่กี่ I say I
วันนี้เราจะมาเรียนเสียง Sillent E silent แปลว่าอะไรลูก silent แปลว่า
แปลว่าเงียบ ห้ามพูดเสียงตัว
เงียบ
E แม้แต่คำเดียว
เงียบห้ามพูดเสียงตัว e แม้ตัวเดียว ประโยคข้างบนเขาบอกว่า The silent e at the end of the word makes the vowel before it say its name เขาบอกว่าถ้า silent e ไปอยู่หน้าคำศัพท์ไหน คำศัพท์นั้นจะออกเสียงเป็นสระของตัวเองใช่ไหม vowel ของเขาเอง How many vowels are there in English?
Five.
Five vowels มีตัวไหนบ้างคะ
A E I O U.
งั้นหนูดีดูคำศัพท์คำแรก อะไรคือเสียง vowel คะที่เป็นสีม่วง ที่เป็นสีม่วงเสียงอะไรคะ
I.
ตัว I เพราะฉะนั้นถ้ามี silent e อยู่ข้างหลังก็จะอ่านเป็นชื่อของ vowel นั้นใช่ไหม ก็อ่านเป็นสระ I หนูดีลองผสมเสียงให้เพื่อนๆ ดูซิว่าผสมเสียงยังไง ลองค่ะ
Sillent E make the I say I. R I. High.
คำที่สองค่ะ
Sillent E make the I say I. R I. Pride. Sillent E make the A say A. M A. Make. Sillent E make the U say U. T U B two. Sillent E make the U say U. Y U use. Sillent E make the O say O. P O Poke. Sillent E make the O say O. H O Hope. Sillent E make the O say O. Sh O Choke. Sillent E make the U say U. N U Hook.
คำนี้เอาใหม่เนาะ ถ้าเวลาตัว G อยู่กับตัว E ออกเสียงเป็นเกะหรือเจอนะ จำได้ไหมคะ
Yeah.
ออกเสียงเป็นเจอดูแม่ผสมเสียงนะ Sillent E make the U say U H huge huge หนูดีออกเสียงตามแม่ huge
U
huge
U.
โอเค คำต่อไปค่ะ
Silent E make the O say O, the O N, tone. Silent E make the A say A, A, chair. Silent E make the A say A, L, A, M, slave. Silent E make the U say U.
M.
M, O, moose, a moose. Silent E make the A say A, W, A, wake, awake.
Awake อ่ะน้องนุดีดูคำที่หนึ่งคุ้นไหมคำว่า fine เราจะใช้เวลาถามว่าอะไรคะอย่างเช่นมามีถามว่า how are you today นุดีจะตอบข้อที่หนึ่งว่าไงคะ
I'm fine, thank you.
I'm fine ใช่ไหมมีคำว่า fine ก็คือคำนี้นั่นแหละ fine แปลว่าสบายดีเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวนุดีอ่านอีกครั้งหนึ่งโดยที่ลองไม่ต้องผสมเสียงว่า silent e เนาะอ่านอย่างเช่นคำว่า fine right อ่ะลองอ่านให้แม่ฟังหน่อย
Five, right, make, two, use, hook, hook, hook,
Hope.
Hook, choke,
Huge.
Hook, use, stone, chef, flame, amuse, awake.
โอเคอ่ะอย่างเช่นคำว่า huge น่าจะยากนะนุดีใช่ไหมนุดีออกเสียงตามแม่ U
U,
J
D,
ทำมือไปด้วยนะ huge
U,
huge
U.
คำว่า huge แปลว่าใหญ่ใหญ่มากๆ very big เนาะ very big โอเค
แม่ แม่คะขนาดนี้พอไหม
โอเค โอ้ ได้เลยนั่น very big huge โอเค ยากไหมวันนี้เสียง silent e ง่ายมากๆยากมากๆโอเค
ยังนะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองมาอ่านเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับ silent e ดูวันนี้ก็เท่านี้เนาะเบาๆ โอเคนะ
ค่ะพี่จะบอกอะไรหนึ่งอย่างเมื่อกี้
ว่า
แบบทำเยอะใช่ไหมก็พี่อ่ะพอเลื่อนมาทำนิ้วเท้าเลย
โอเคได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันเนาะบ๊ายบายค่ะ
วายวาย